คน น้องคนนึงขาขาดฟื้นยาสลบขึ้นมาเขาพูดว่าพี่ครับเรายึดที่หมายได้หรือยัง เขาเขาไม่ได้เป็นห่วงพ่อแม่เลย พ่อแม่เขายืนอยู่หัวเตียงเนี่ย แล้วน้องเขาร้อยตรีจบมาใหม่ด้วยประมาณไม่ถึงสองปี อนาคตไกล ขาขาด แล้วเขาไม่ขอปลดพิการด้วย เขาขอรับราชการต่อในหน่วยเดิมแล้วขอขาเทียมที่ดีที่สุดในโลกให้เขา เขาจะสู้ต่อ นี่คือ หัวใจ